บ้านดิน คือจุดเริ่มต้นแห่งการพึ่งพาตัวเองแท้จริง บ้านดิน ทุกคนสามารถสร้างได้ จงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณเลือกทำ LungDam baandin
นะครับบางท่าน อาจจะสงสัยนะครับเวลาก่อ ดิน มาแล้วตรงนี้ พอมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วจะทำยังไงต่อ นะครับผมก็พาขึ้นไปดู แล้วนะครับว่าจะทำยังไงได้บ้าง นะครับนี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ได้เห็นกัน นะครับว่า ก่อไปแล้วก็จับระดับพอจับระดับเสร็จก็ สามารถทำได้แล้วนะครับตอนนี้มีสี่เสาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับผม LungDam baandin ครับ ครับจากที่เห็นตรงนี้นะครับ นี่ ครับ นี่เป็นวิธีนะครับที่ จะตั้งเสาเพื่อจะทำหลังคานะครับ นี่เป็นจุดห้องน้ำนะครับห้องน้ำของ ที่ทำไว้นะครับที่ผมก่อ อิฐ ที่บอกว่า สิบสาม สิบสอง สิบสามชั่วโมงครับ ถ้านับเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็พอก่อมาเสร็จปั๊บเนี่ย เอ่อก็จะใช้วิธีการนะครับ ต้องใช้ปูน นะปูนขึ้นมาเหมือนตั้งเสาอะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับบางทีเขาก็ใช้ เอ่อคล้ายๆตัวทีอะนะครับแล้วก็เอา ไม้หรือเหล็กก็ได้นะครับมาตั้งไว้ นะครับแต่อันนี้ผมใช้แผ่น เป็นแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ รองด้านล่างแล้วก็ใช้ เอ่อที่แรกว่าจะเป็นเทมันทำแบบยาก นะครับก็เลยใช้วิธีการเอาอิฐบล็อกเนี่ย นะมาก่อแบบนี้เลยนะครับพอได้สี่เสาลักษณะเนี้ยเดี๋ยวก็เอา ตัวไม้นะครับ ไม้เนี่ยก็มา เอ่อไม่ใช่โทษทีก็จะเอาเหล็กนะครับเอาเหล็กเข้ามาแล้วก็จะเชื่อมนะครับเนี่ยก็จะทำบากไว้ก่อน ตอนนี้ก็บากไว้แล้วเดี๋ยวก็รอเอาตัว เหล็กนะครับก็มาเชื่อมติด เดี๋ยวรอให้ปูนแห้งนะครับ นี่ครับรอให้ปูนแห้งนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะ เสร็จแล้วก็ จะเอา เหล็กมาเชื่อม นะครับ นี่ก็ดูนี่เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับก็ไม่ได้ มีความสลับซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เพียงแต่ถ้าใครไม่เททับหลังอย่างที่ผมบอกนะครับก็ใช้วิธีการนี้ นะครับหลังจากนั้นผมเองผมก็จะใช้ตัว อิฐแดงตัวนี้ก็จะก่อก่อก่อไปนิดๆหน่อยๆเพื่อจะให้ เกิดการรับแรงนะครับให้ แรงทั้งหมดของหลังคาเนี่ยมันลงผนังอ่ะเดี๋ยวผมทำต่ออีกนิดนึงในรอปูนแห้งก่อนนะครับแล้วผมจะมา บอกอีกทีหนึ่งเวลาที่ก่อเวลาที่เชื่อม ตัวเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ และหลังคาตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ครับจากที่เห็นนะครับว่า เอ่อที่ เมื่อวานนี้นะครับรอให้ปูนแห้ง นะครับรอให้ปูนแห้งแล้วก็ เอ่อพอปูนแห้งเสร็จปุ๊บก็ขึ้นโครงเลยนะครับ เนี่ยก็ง่ายๆครับ ครับหลังจากปูนแห้งแล้วเนี่ย ก็ เอ่อใช้วิธี เอาเหล็กมาเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ที่บอกว่าเราตั้งเสาสี่เอ่อสี่เสา นะครับวิธีการตั้ง ก็ ใช้ปูน นะครับก่อ นะครับจะเห็น ก็ตั้งลงไปเลยนะครับ นะครับตั้งลงไป เอ่อนิดนึงนะครับถ้าตั้งแบบนี้นะครับ โครงสร้างของหลังคาควรจะถูกยึด กับ อาคารหลักอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าจะทำแบบเนี้ย แบบว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่โล่งๆโดยที่ไม่ได้ยึดกับอาคารหลักเลยเนี่ย แนะนำให้ เอ่อ ลงไปสักสามสี่ก้อนนะครับลงไปสักสามก้อน ความหมายก็คือว่าเหล็ก เหล็กเหล็กตัวเนี้ยครับ ลงไปเลยสักสามก้อนสี่ก้อนนะครับแล้วก็ให้ดินน่ะโอบเหล็กตัวนี้ไว้นะครับเพราะว่า เผื่อมีลม มันจะหอบหลังคาเนี่ยถ้าเกิดว่า ในที่โล่งๆอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีที่ยึดเกาะเนี่ย บางทีมันอาจจะปลิวได้นะครับถ้าลมแรงๆจัด ตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะ เทปูนในลักษณะอย่างเงี้ยหรือก่อปูนในลักษณะเนี้ยใช้เหล็กนะครับไอใช้ตะปูน่ะตะปูห้าตอกลงไปในดินนะครับ ตอกลงไปในดินเลย ตอกลงไปในดินแล้วก็ เพื่อให้ตะปูห้าเนี่ยตอกไปสิบกว่าตัวนะครับ ผมตอกไปเกือบยี่สิบตัว นะครับเพื่อให้มันยึดเกาะ แล้วก็เอาปูนเนี่ยโอบแล้วก็ก่ออิฐขึ้นมานะครับจากนั้นก็ตั้งเสา นะครับพอตั้งเสาเสร็จปุ๊บก็ แต่อันนี้ยึดยึดกับอาคารหลักเนี่ยสองสองที่นะครับอ่ะอันนี้คือนี่ที่หนึ่งนะครับและนี่อีกที่หนึ่งนะครับดังนั้นลักษณะเนี้ยก็ไม่มีปัญหา นะครับสามารถ เอ่ออยู่ได้อยู่ได้แน่นอนไม่ลมไม่หอบแล้วตัวนี้มันเป็นมุมอับของลมดังนั้นลมไม่หอบแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับของ อีกเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับของ ที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับ ในเรื่องของการทำหลังคา เพราะบางทีคนก่อขึ้นไปแล้วบอกอ้าวแล้วจะทำหลังคายังไง นะครับ อ่ะดังนั้น ตรงนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็ถ้ายังสงสัยอยู่ก็ สอบถามมาได้นะครับ ไม่มีปัญหา ตอบทุกคำถาม ช้าหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> เพราะพักนี้งานยุ่งนะครับ เลยไม่ค่อยได้ เอ่อนี่เท่าไหร่ อ่ะนะครับในด้านใน เนี่ยหลังคา แล้วก็ทำแบบง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นหลังคาห้องน้ำ นะครับ ผมก็ทำง่ายๆ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับอ่ะนะครับ เห็นว่า เนี่ยตอนนี้เป็นปูนเข้ามานะครับ ตอนนี้เป็นปูน นะครับ ก็ แข็งแรงครับอยู่ได้ไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้แล้วมันมีมีมีตัวนี้ยึดกับอาคารหลักนะครับ มันก็เลยไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวก็ต้อง เอ่อ ไปต่อนิดนึงนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูตัว หลังคาอีกอันนึงนะครับ อ่ะก่อนจะไปดูหลังคา นี่ครับเนี่ยตอนนี้นะครับมามาเมื่อกี้เนี่ยประมาณ ยี่สิบนาที ดินเนี่ยผมย่ำไปแล้วนะครับ นะครับ ขั้นด้วยนิดนึง ดินเนี่ยผมย่ำไปแล้วนะครับ แล้วผมก็มาย่ำฟางใส่ทีหนึ่ง พอย่ำฟางใส่เสร็จปั๊บเนี่ยผมก็เอามา เนี่ยพื้นที่ผมได้ขนาดเนี้ยนะครับยี่สิบนาที โดยประมาณ นะครับเมื่อกี้ออกมาตีห้าครึ่ง นะครับก่อนจะไปทำงานก็เลยเอาสักหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะครับว่า เออ เราคงจะ ไม่บอกว่าเราไม่มีเวลาเนาะเพราะเวลาเราก็ต้องหาเอาเองในการทำ ก็เลยว่านี่แหละครับ เนี่ยยี่สิบนาทีพื้นที่ผมยี่สิบนาทีนี้ยี่สิบนาทีนี้ผมทำฟางด้วยเหยียบฟางย่ำฟางย่ำฟางเสร็จก็ เนี่ยเอามาเนี่ยฟางยังเหลือเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึง นี่ครับ ผมใช้วิธีการย่ำลงไป นะครับ ดินตัวนี้เนี่ยผสมแกลบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มันสองสามอาทิตย์แล้วเพราะนั้นแกลบมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปแล้วแต่มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เอ่อกับนี่เกือบเดือนนะครับที่ผมตีไว้ ที่คลิปก่อนบอกว่ามันแน่นมากนะครับเพราะว่าผมตีไว้แล้ว ผมก็เลย เอ่อย่ำนะครับย่ำเสร็จปุ๊บก็ย่ำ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 ทิ้งไว้แล้วก็เอาคาดเนี่ยครับมาคลาด เพื่อจะเอาฟางเพราะว่า มันจะ <coughs> เพราะว่าถ้าถ้าถ้าใช้ มือเลยเนี่ยโหมือเนี่ยเกือบพังเพราะว่ามันมีหินอยู่ตลอดเลยครับอันนี้ ก็เลยใช้อันนี้คลาดนะครับพอเสร็จปุ๊บ เราก็คลาดคลาดเสร็จก็ใส่ กระถางไปแล้วไป พันฟางนะครับพันฟางที่กับตัวผนังเมื่อกี้นะครับ ก็ก็เลยได้ อันนี้อัปเดตให้ดูนะครับ อ่ะอีกอันหนึ่ง นะครับของหลังคา นั่นเนี่ยอัปเดตแล้วก็อัปเดตไปเลยนะครับ นะครับหลังคาน้อย อ่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งของบ้านกลม นะครับ ตรงนี้ก็ให้ ยึดบงกบเลยนะครับ นั่นนะครับยึด ยึดวงกบไปเลย นะครับตอนนี้ก็ยึดวงกบไปเลยนะครับ วิธีการตรงเนี้ย อันนี้คือครั้งแรกอ่ะผมจะทำ แบบ แบบอันนู้นแหละครับแบบอันที่ นะแบบเนี้ย แล้วมันจะทำแบบนี้คือก่อให้เสร็จก่อนแต่พอเดินตัวเนี้ยจุดเนี้ยมันอยู่ใต้หลังคา เห็นไหมครับว่าพอ ถึงยังไงอ่ะมันก็ไม่รอดมันก็กร่อนอยู่ดีเพราะมันอยู่ใต้ชายคาเลยนะครับ ก็เลยต้องรีบ ทำก่อนแล้วจะได้ก่อ นะครับแต่ก่ออย่างเงี้ยก็สบายๆครับไม่น่ามีปัญหาอะไรแป๊บเดียว นะครับเนี่ยห้องน้ำ ก็เล็กๆห้องน้ำอันนี้ก็เป็นสำหรับ อ ของบ้านกลม นะครับ ก็ใช้วิธีการยึดเลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาปูนมาโอบอีกทีนึงก็โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ นับก็ดูกันไปอัปเดตกันไปนะครับ นี่ครับอันนี้บ้านกลมที่ ตีฝ้าตีอะไรแล้วนะครับ นั่นก็เป็นห้องน้ำนะครับเล็กๆ นะ น่าจะโอเคแล้วเนาะสามารถ เอ่อพอ เป็น ความรู้นะครับสำหรับคนที่ เอ่อจะลองทำนะครับ อย่ารอนะครับลงมือทำ ลงมือทำ และเราต้องเชื่อมั่นว่าจะสำเร็จนะครับ นะครับอันนี้คือก็ ที่บอกว่าทำหนึ่งวันนะครับตัวช่องบรรดาช่องทั้งหลายแหล่ช่องทั้งหลายแหล่ก็คือตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับก็เหลือแต่ช่องบน ซึ่งก็ต้องพันฟางอีกเหมือนกันนะครับ ก็ ยี่สิบนาทีได้ประมาณขนาดนี้ แต่ก็อย่าเทียบบัญญัติยางนะครับ <laughs> ว่า อีกยี่สิบนาทีข้างหลังต้องได้ขนาดนี้อีกอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือทั้งหมดเนี่ย อาจจะใช้เวลาทั้งสองสามวันนะครับก็คือตัวโล่งๆครับโล่งๆตัวบนนะครับเพราะตัวใหญ่เนี่ย จะช่องใหญ่เนี่ยจะเป็นกระจก นะครับด้านหลังก็จะก่อเหมือนกันก่อดิน นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ